ดีค่ะวันนี้พรุ่งนี้วันเด็กคำขวัญวันเด็กเขาพูดว่าไงคะ
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
เออพูดอีกทีนะอะไรนะ
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี
เออแล้วพรุ่งนี้หนูจะไปเที่ยวไหนคะ
ไปดูท้องฟ้าจำลอง
ไปดูอะไรท้องฟ้าจำลอง
ดาว
ไปดูดวงดาวใช่ไหม โอ้น่าสนุกจังเลย เดี๋ยวดูซิพรุ่งนี้จะเป็นยังไงมั่ง
แล้ว
แล้ววันนี้มาทำอะไรวันเนี้ย
ไม่รู้ ไม่
ไปรอยายกับตาจะไปซื้อรองเท้าใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออก็ยังมีอยู่นะ คนหายอ้าวหนูดีเดี๋ยวก็ล้มหรอก
ตกใจเสียง
เออ เจ้าของเขาไปไหนไม่รู้เนี่ย หนูชอบอะไรหนูชอบกระต่ายหรือว่าชอบ เจ้าของเขาไปกินข้าวไหม มีกินกันกินนี่พริก
ตัวนี้สีขาว
เนี่ย
มันหลับ
กินนี่พริกกินนี่พริก
เฮ้ย โอ้ยตกใจเลย
อีตัวนี้
มันหันหน้าใส่
มีแต่กินนี่พริกอ้วนๆ แล้วดูกระต่ายตรงนี้กัน
มันจะกินคุณ
นั่งดูกระต่าย นั่งกันตรงนี้
ดูกระต่ายตัวนี้สิ
ฮะ
โอ้โห ติ๊กติ๊ก
เวลาเห็นอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดีนะ ว่าไหม
มันจะเล่นกล้อง
มันน่ารักดีไหม
ลูกหนูกลัวมันกัด
เขาน่ารักเขาไม่กัดอ่ะ
ดูตัวนั้นสิอู้
จุ๊ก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 เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่ดูดิ
ชอบไหมชอบกระต่ายภาษาอังกฤษที่เรียกว่าอะไร
เล็บบิด
บอกคำขวัญวันเด็กกระต่ายหน่อยนะ
กระต่ายคำขวัญวันเด็กคืออะไรเอ่ยเดี๋ยวพูดให้ฟังนะรู้หน้าที่มีวินัย ทำไมอ้อมดูตัวนี้ หน้าเลอะ
มันเหมือนกับมันจะมีพิการหรือเป็นอะไรวะ
มันก็เล่นกล้อง
มันเล่นกล้องเงี้ย
มันกระโดดได้ เฮ้ย
มันคิดว่าเราจะให้อาหารมัน
นี่อะ อาหาร มันหนูล็อบสเตอร์เนี่ย
เจ้าหนู raptor
ฮะ
หนู raptor นะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก guinea pig
เฮ้ยมันเล่นก็เป็นใหญ่เป็นไงเลย
อย่าวิ่งไปไกลนะหนูดี
เฮ้ยเขามีอาหารให้ด้วย
ไปหายายกันปะ เออชุดนอน ชุดละ 200
ชุดนี้สวยจังเลย
ชุดเนี้ยเหรอ
สีสวย ดูดิเสื้อนี้ก็สวย
ชุดละ ตัวละ100 บาท
เสื้อตัวนี้ก็สวย มีแต่อันที่แบบ